สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเสาร์นะคะ เราก็เข้าสวนเก็บผักเช่นเคย เราเข้าสวนเก็บผักเพื่อที่จะเอาไปทำอาหารนะคะ ทำลาบ เนี่ยค่ะ นี่ก็ใบมะกรูดนี่ค่ะ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะ เอาแค่สามใบ พอไม่ต้องเอาเยอะ เนี่ยค่ะ ใบมะกรูด เราจะไปทำลาบ ต่อไปก็เก็บผัก อันนี้ มิ้นท์นะคะ มิ้นท์นี่ค่ะ ใส่ลาบหอมมาก สะระแหน่ สะระแหน่นะคะ ต่อไปก็ผัก ผักอันนี้กินกับลาบนะคะเนี่ย เราก็สวยมากค่ะ เด็ดเป็นใบๆ เดี๋ยวนางก็งอกเรื่อยๆ เราก็ไว้ยอด เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนเขา เขาก็จะงอกเรื่อยๆ นี่ค่ะ มีสลัด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดอะค่ะ นี่ ได้แล้ว อันนี้ก็ผักชี ผักชีลาว เราก็เด็ดเอาแต่ใบยอดเราก็เก็บไว้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกพอได้กิน พอประมาณ นี่ค่ะต่อไปก็ผักกาดหิน เนี่ยค่ะ กาดหินหรือวาซาบิ นี่กินกับลาบอร่อยมากค่ะ จะขึ้นจมูกดีสำหรับคนเป็นหวัด เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็เก็บยอดเขาไว้เขาก็จะแตกออก กินกับลาบหมูลาบปลาอร่อยมากค่ะ แล้วก็ต้นกระถินนะคะ กระถินนี่ก็เด็ดเอาแต่ยอดเขา มีทุกอย่างค่ะเนี่ยค่ะ ยอดกระถิน พยายามอย่าอย่าให้เขาสูงนะคะถ้าเขาสูงเราก็ ตัดเขาลงเขาก็จะแตกเรื่อยๆนี่ค่ะ เด็ดเอาแต่ใบข้างๆพอ ยอดก็ปล่อยเขาไว้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ อันนี้มันแก่เราก็ ตัดทิ้ง นะคะ ต่อไป ต้นหอมนะคะ ต้นหอมต้นผักชี นี่ต้นผักแพรว กินกับลาบ เด็ดยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ นี่เลย หนึ่งกระถางเราก็ ใส่ได้หลายอย่าง นี่ค่ะมีผักชี มี ชะพูมีต้นหอมนี่ค่ะ คือเราขาดอะไรเราก็ได้กินอันนั้น ใส่ไป นี่ค่ะเหมือนตัวนี้ เหมือนตัวนี้มี กะเพราต้นหอมชะพูขึ้นช่ายเนี่ยค่ะ เราจะใส่ไปเพราะว่าพื้นที่พื้นที่เราไม่พอ นี่ค่ะ ต้นหอม ถ้าเราจะตัดเราก็ตัดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวใบเขาก็จะขึ้นมา เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นขโมยไหมคะนี่ค่ะ ขโมย เขาก็จะกินกินใบ กินอิ่มแล้วก็นอน เนี่ยค่ะต้นหอม เราก็ใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะ ใส่กระถางรวมกันไว้เนี่ยค่ะต้นหอม เนี่ย เมื่อวานนี้ตัดแต่ง ตัดแต่งต้นขึ้นช่ายเพราะว่าจะไว้ทำพันธุ์เนี่ยค่ะ เนี่ย จะไว้ทำพันธุ์ก็ให้เขาเกิดดอก ขึ้นมา เราไปทำพันธุ์ นี่ก็คือต้น ต้นเจอรี่หรือวุ้นนะคะ เนี่ย ลักษณะนี้เราก็ ทำความสะอาดออก เหลือไว้ เหลือไว้แต่ ใบดีๆ เพื่อที่จะ ทำความสะอาด นี่ค่ะ เราก็ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ไว้ปลูกต่อ เราจะไม่ทิ้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งที่ ที่ต้นเขาแก่ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำพันธุ์เอง เราจะไม่ซื้อ เพราะว่าทุกวันนี้มัน เอ็ม จี โอ อะไรประมาณเนี้ย สายพันธุ์ที่เขา ทำ ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เราก็จะไม่ได้สายพันธุ์ตรงตามนั้น เราก็จะเก็บพันธุ์ไว้เนี่ยค่ะ พอเขาแก่เราก็ เด็ด เด็ดทำ ไว้ทำพันธุ์ ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นช่ายนี่หอม ปลูกง่าย สวยมาก นี่ค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราอันนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัด ตัดพุ่มพวกนี้ เขาก็จะแตกขึ้นมา เห็นไหมคะ ตัด ตัดแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมา เราจะใส่ลาบใส่ก้อย แต่ดิฉันได้ตัดไว้แล้ว ไม่ต้องตัดเพิ่ม ทีนี้นางเอกของงานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยทำความสะอาด นางเอกของงาน หมักแปบ เนี่ยค่ะ หมักแปบ เอาไปซุปหรือเอาไปกินกับลาบก็ได้ นี่เลย ปลูกพอได้กินค่ะ ไม่ได้ปลูกเยอะ เพราะว่าพื้นที่เรามันจำกัด พื้นที่เราจำกัดแล้วเราคนเดียว ในกล่องหนึ่งเรามีสำรองไว้หมดเนี่ย เหมือนเนี่ย จะมีต้นขึ้นช่าย จะมีต้นหอม กล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งตาย ต้นหนึ่งตาย ก็ ก็มีต้นหนึ่งทดแทนเนี่ยค่ะ สังเกตเลย มีทุกอย่างในสวน แต่มีอย่างละเล็กละน้อย ถ้าเราปลูก เยอะ มันก็อันนี้พื้นที่ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อ เนี่ยค่ะ เม็ดแก่แล้ว วางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ ทำพันธุ์ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ มีสลัดผักชี ผักต่างๆ หายละ ตะคงตะไคร้เราก็มีอยู่แล้ว เด็ดเลยค่ะ สูงๆอย่างนี้ เด็ดไปทำพันธุ์ เด็ดไปกิน เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมา นี่ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขึ้นช่าย ผักชี ต่างๆ ปลูกง่าย เนี่ย อันนี้ก็ยานางค่ะ เนี่ยต้นยานาง ยานางไทย แล้วก็ต้นพริก อันนี้ก็ชะพูค่ะ ชะพูนี่ก็เด็ด เด็ดก็เริ่มแตกออกละ เราก็เด็ดต่อ เนี่ย เขาจะออกไปเรื่อยๆ ยิ่งเด็ดยอดยิ่งแตกค่ะ เนี่ย เขาจะมีใบให้เราทานตลอด มีกระถางเดียว ก็เหลือเฟือในการกิน เนี่ยค่ะ มีทุกอย่าง ต้นพริก ต้นหอม เนี่ยค่ะ ต่อไปเราก็มาเก็บมุมนี้ เนี่ย เราเอาพอแค่กินก่อน นี่ก็คือพริกที่เราปลูกไว้ ใส่กระถาง มีต้นใหญ่ต้นเล็ก สำรองไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ไปละเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้ นี่ค่ะ วันนี้ก็แสงแดดสวย ซูมให้เพื่อนๆดู สวนหลังบ้าน มีอะไรมั่ง ไปละค่ะ บ๊ายบาย